ขอเสียงกันว่ามีผัวเนี่ย มีผัวมาเที่ยว มาย่านผัว คนเชิด คนหนีเที่ยว วัด
หัวหน้า
จ้า
ข่อยสงสัย
สงสัยอีหยัง
คนหีเขี้ยวคือหลายกว่าหมู่
ก็คนหีเขี้ยวมาเบิ่งคนหีเขี้ยวเนาะ
บ่แมนบ่แมนจะเว้าผิดอยู่
แม่นหยัง
เขาต้องเอิ้นว่าคนหีเขี้ยวมาเบิ่งคนหีไง
เอา ว่าจังสั้นติ
เออ
ขอเสียงคนหีเขี้ยวหน่อย เขาไม่ได้เอิ้นว่าคนหีเขี้ยว
เอิ้นว่าหยังครับ
หีน่ารัก
วางสันติ
เออน่ารักขนาดมีผัวแล้วก็ไปมักคนนั้นผู้นี้ก็เอิ้นว่าหีน่ารัก
โอ้สัมพ่อแมนมิตรภูมิเป็นตาน่ารัก
นี่น่ารักบ่
น่ารักน่ารัก
คอยก็น่ารักเด้
น่ารักอยู่
คอยก็น่ารักรักหยัง
ฮะ
รักหยัง
รักไปขา
หาของ
ขาทิมนี่แหละ
เอ้กับว่าขาแน่นอนไม่พัสลีสวัสดีค่ะ สิบนิ้วไม่พัชรีกราบลงแต่ตักไปน้องบ้านห้องสบู่สกลสกรรมสุไฟบุญหลายสายเงาบุญหอนหยอดเกี่ยวจากเดียวมาหาปองหาแม่ในมือดีวันนี้กราบขอบพระคุณกำลังแรงใจพี่น้องด้านหน้าเวทีค่ะบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงของพี่ของน้องที่เสียสละเวลามีค่าใหม่กำลังแรงใจทีมงานคอนเสิร์ตร่วมสมัยใหม่พัชรีในค่ำคืนนี้บ่มีอย่างมาฝากตอนพี่น้องนอกจากเสียงร้องเสียงล่ำเสียงพิณเสียงแคนขอให้พี่น้องมีความสุขกับค่ำคืนนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เขามาซ่อนนี่มันบังเอาคนตรง
ฮะ
เขามาหมู่บ้านนี่ครั้งแรกดี
เทื่อแรกเทื่อแรกครับ
เทื่อแรกเนี่ยเพื่อนมาบอกว่าอะแถวนี้เนี่ยมันมีแต่คนคำเรนนะ
เอาพี่แต่คำแม่
มีแต่คำเมคำเมเรไอ้ฉันนี่ก็พูดคำเมได้นะเนียงกระเรียทอมโทมโทม
ใช่ไหม ฮะ อะไรนะ
เนียงระออกระมวยโทมโทม
เนียงรอกระนุยทมทม
เนียงรอกระนวยโทมโทม
บอกไปทัวเด้อ
เขาบอกว่ามันแปลว่าน่ารักฉันน่ารัก
ผู้ใดเป็นผู้
ใช่ไหม
ผู้ใดเป็นผู้บอกเจ้า
ใช่ไหมนั่น
ใครเป็นผู้บอกเจ้า
มียายอันนึงอยู่หลังบ้านนี่แหละแกเดินมาดูเวทีฉันก็มาแต่เตเวนแล้ว
เออ
ฉันว่าโอ้นี่เหรอใหม่พัชรีฉันนี่แหละใหม่พัชรีโอ้ เราว่า ฉันก็เลยว่าโอ้อะไรก็สวยอยู่เออ
เออสวยอยู่สวยอยู่
เออ ฉันก็เลยบอกว่าตอนตอนแต่งตัวแล้วสวยสวยเนาะอ้าวแสดงว่าตอนนี้ฉันไม่สวยนี่นาสดฉันดิ แกก็เลยบอกว่าสวยสวยใหม่พัชรีสวย
สวย
เออฉันก็เลยถามว่าขอภาษาเขมรหน่อยหนึ่งภาษาเนียงระออกระมวยทมโทม
เอาค่อยค่อยอยากเห็นหน้าไม่ยันนั่นแต่ว่า ผู้ใดเป็นผู้บอกเจ้าว่า
แกบอกว่าแกจะเข้ามาดูอยู่ ไม่รู้ว่าเข้ามาหรือยัง มาหรือยังแปลว่าอะไรแปลว่าฉันน่ารัก ใช่ไหม
บ่แม่น
แปลว่าอะไร หีใหญ่
ถามถามพี่น้องอยู่หน้าเวทีเขาบอกว่าแกนี่กระนุยชมชมอยู่แต่ว่ากระนุยสะโอย
ฮะ ฮะ อะไรนะพูดไป
กระนุยสะโอย
กันไว้ซอย
เออ
เพว่าอะไรนี่
หีใหญ่อยู่แต่มันเหม็น
อย่างนั้นก็ไม่ต้องกระนวยชะโอยกระนวยชมชมพอแล้ว
เออ
เออ
เอาแค่นั้นก็พอแล้ว
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ฉันยังไม่พร้อม ฉันเอาเบียร์ก่อน
เอาพอท่านพร้อมไปถามมูให้ยัง
นะอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดค่ะคุณพี่ขอบคุณค่ะรู้ใจจังเลย
เอาเปิดเปิดกับว่าไงเปิด
นี่จับมือได้ ขอบคุณค่ะเอาตังค์ด้วยใช่ไหมจ้าจับเบาๆนะเออจับเบาๆอย่าจับฉันแรงนะฉันสับประกอบนะ
เอาน่ารักน่ารัก
น่ารัก กันนวยโทมๆนี่ไอ้นี่ก็จะมาจ้องดูหีฉันอย่างเดียวเลยแก ฉันนั่งเก็บแก็บจะได้มาบอกให้ฉันตีหีออก
เอาเจ้านางบ่ถือสวบที่หันน่ะ
ไอ้นี่ก็อุ้ย ไม่ได้หน้าไม่ได้หน้าผู้ชายไม่ได้หน้าอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หน้าอะไร
หน้าหีเลย
เขาก็อยากเบิ่งอะไรแนวเจ้าโฆษณาเนาะ
แม่นอโอ้ ฉันกินด้วยไม่ได้หรอกพี่เหล้าขาวหีเหม็น
เนี่ย เอาเจ้าคือหูจัก
เอ้าฉันก็ดมสวยฉันสิฉันกิน
แล้วเออ มันบ่ได้เป็น
ธรรมดาที่ไหน
มันบ่ได้เป็นน้ำเหล่าขาวดอก
เป็นน้ำอะไร
เป็นน้ำหนีแกเนี่ยแหละ
อาติ เอาเอามาแล้วก็เปิดที่
เอาจะเปิดด้วยเหรอ
เออพี่เขาอุตส่าห์เอามาให้ก็ต้องเปิดกินหน่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เผื่อโดนใส่ของอะไรมา
ฮะ
เอามาลงคาถาก่อน
เอาแกมีคาถาดีนี่
ฉันมีคาถาเนี่ยเอา
เอาขึ้นจะมีคาถาดี เอาขึ้นมาบางให้ได้ยินน้ำเนี่ย จะต้องเออหนึ่งสองสามสี่เออ
เขาบอกว่าถ้ามาเขมรหรือว่ามาหมู่บ้านเขมรนี่จะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าของเขาแรง
ของแรงของแรง
ใช่ ของแรงนี่ฉันก็อยากจะบอกเหมือนกันฉันนี่แรงกว่าของอีก ไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฮะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนยี่ห้อได้ไหมพี่นี่
อ่ะ อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนโอ้
เอายี่ห้อนี่จะไปจัดการ ว่าไงจ๊ะ
โอ้ยย่นมาไม่ปรึกษา
ว่าไงจ๊ะตา เอาเรียกตาเรียกพี่ได้ไหม
โอ้ย ก็ไปเอิ้นแล้วเป็นตาเป็นปูเจ้ากับบ่เบิ้งแน่ตี
ทำไม
เอาแล้วเป็นเด็กน้อย
เอาขึ้นมาแล้วเป็นเด็กหน่อย
แขวแล้วบ่ท่านเกิดอยู่น่ะ
ว่าเป็นแขวว่าท่านเกิด
แม่นหยัง
แขวแล้วล้นเร็ว
อ๋อตี
นี่แขวพี่นี่เป็นตะล็อกหัวนมน่องดีจัง
เนี่ย ว่าไปเด้อ
ขอบคุณค่ะจับเบาๆนะคะคุณพี่ครับขอบคุณค่ะน่ารักมากเลยเฮ้ยไม่มองหน้ากูเลย
เออ
ดูนมกูอย่างเดียวเลย
เป็นเรื่องธรรมดา
เอาทำยังไงก็ได้ฉันรู้สึกดีสิ
ได้ได้เดี๋ยวจัดให้
วันนี้อากาศร้อน เมื่อคืนได้ยินข่าวว่าใจเกินร้อยมาน้องเขยฉันมานี่
เออ
ฝนตกคำหัวเลย เออฝนตกแต่วันนี้ฝนไม่ตกเราเพราะฉันแม่แรง ว้าว
เป็นไง
พันพันแก้วมาหน่อยพันมา
เสียงดีไหม
เออเสียงดีเสียงดีแค่เปิดโลกก็เปลี่ยน อย่าพึ่งนะใครที่มาขอเต้ยเต้ยนี่อย่าพึ่งพูดนะ
ทำไม
อย่าพึ่งพูดไหนไอ้ไหนพูด ไหน
ทำไม
ร้องไปเลยแหกปากดังๆเลยกูไม่ร้องหรอก
เอาดิเอาแกว่างั้นนี้
ยิ่ง ยิ่งขอยิ่งจะไม่ร้องเด้อ
เออเออ
สมน้ำหน้ามันจะบอกว่าซื้อบัตรมาดูใหม่พัสดีสมน้ำหน้ามึงซื้อเขามาเร็ว
เอาว่าจังสันทีเอาเนี่ยเนี่ยเอากินสักก้อนกินสักก้อนเอาเอาแกหอนโอ้ยจะเหียดเฮียแม่ล่ะโอ้ยเขาเสียดายเป็นไงเอาเอาอาการเป็นยังไง
ขออนุญาตก่อนนะเดี๋ยวหาว่าฉันนี่เป็นคนชอบเหล้าชอบเบียร์ชอบดื่มหนังเวทีฉันไม่ได้ชอบเด้อ
เอาไม่ได้ชอบกินทุกวันทำไมล่ะ
ฉันติด
โอ้ยมันก็บ่ต่างกันดอก
ไม่กินก็ไม่ได้สั่นอยู่คือปอบ เอาอีกจักหน่อยอีกจักหน่อย
เอาอีกจักหน่อยจักหน่อยอย่ากินหลายมันสิเมาเอาแบบจักนิดนึงก็ได้เพราะเป็นกระใสยาแก้เมื่อยพี่น้องแถวนี้เพิ่นเฮ็ดมันเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้าเพิ่นกัดแก้เอาคือเป็นแบบนั้น
ขอเสียงก็ได้อยู่ทั้งตีสอง ตีสาม ตีสี่
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
ตีห้า โอ้
เออ
อะไร
เอาลำสอดแจงคือหัวหน้าบอยมือขึ้นนี่ติ
บอแล้ว
เอาลำหอดจังมง
อ๋อหมดตีสอง
เอาคือว่าขอเสียงคนสิอยู่หอดตีห้า
เก็บไปที่ซอยกัน
บ่ต้องบอกเพิ่นก็ได้บอกนะ
เดี๋ยวกินอีกก่อนจะได้โอเคจะได้ร่างกายสุขปีกระเป๋าสู้ซ่า
เออเออจะ
โอ้ยเมื่อกี้ฉันนึกว่าฉันเมื่อย
เอาไม่ได้เมื่อยติ
ฉันไม่ได้เมื่อย
เป็นหยัง
ฉันอยากสแต็กเบียร์
โอ้ยอาการแบบไหนดอกเอาแน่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 จักหน่อย
ฉันจะบอกให้นะใครที่ร้องขึ้นมาเตยเตยนี่กูยิ่งจะไม่เตยกูบอกไว้ก่อน
เอาทำไม
ไม่อยู่ในมือกูนะกูจะไม่เตยเลยกูบอกไว้ อย่าคิดว่าตัวเองเหนือกว่าใหม่พัชรีแล้วฉันกับเธอมันคนละสั้นฉันสูงสูงแองเนี่ย ฉันสั้นสูงแองเนี่ย
เอาว่างั้นนี่
เออ อย่ามาควบคุมใหม่พัชรีเข้าใจไหม
เออ
ฮะ ยังไม่เมาเลยเอาจากบาทกัน
เอาแน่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 อย่ากินหลายแน่แน่แน่มันสิเมาดีอย่ากินเบิร์ดเด้อ อย่ากินเบิร์ดเด้อ เป็นแน่แน่แน่
ไหนใครขอเตยเมื่อกี้
นี่นี่อยู่ข้างหน้านี่
ไหน
นี่อยู่ข้างหน้านี่ดิ
โอ้ยอันนี้ไม่กล้าตีหรอกแค่ไม่เหลือแล้ว
ไอ้กีจะไปหาเรื่องเขานี่
ถ้าขอเตยฉันก็จะจัดให้เลย
เออ
หนึ่งผลงานเพลงนี้มอบให้ทุกคนสาวผัวผัว
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ ไผ่ ที่เที่ยวมาทางนี้ โอ้ยหัวเรากินเบียร์ไปวันมันจะได้บอกทุเรียนไม่แบบนี้เนี่ย ผู้จัดข่อยกระได เราเมเท ให้พลกลาย คือชมรู แดนกระจาย เออ โอ้ต้อง ให้ออกมา ความสุขนี้ หากต้องการ บ่ต้องยาก คุณตรงก็เดินมาหาฉันนี่
อะไร
เดินมา
ทำไม
ฉันคุ้นคุ้นวะ
แกได้ แกได้อะไร
คุณตรง คุณตรงจริงๆ
เอ้ย เอาคนเอามันจังลีจังไรยีหลีเนาะ
อะไร
มันอย่าง
ก็ฉันให้ดูว่ามันอยู่ตรงนี้
เอาแล้วแกไปไปทำไมตรงนั้น
เอาแกหันไปดิ
หันไปไหน ฉันว่า ฉันว่าคนเอามาให้กับแกนี่คนเอามาให้ไม่จังไรเท่าแกนี่ฉันว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าฝั่งนี่มันก็เหลือไข่เดียว
มันรีบ
มันหายไปไหน
ไปแล้วลูกนึงมันไป เหลือไข่นี่ไข่เดียวเนี่ย
มัน เนี่ย โอ้ยเนาะ
ฉันก็เล่นได้แหละ
เออ
เออฉันเล่นก็ไม่เป็นไรหรอกว่าฉันไม่มีโคยหรอก
คุณ
ใช่ให้ฉันบายฉันก็ซื่อๆอยู่ฉันไม่มีความรู้สึก
คุณคุณคุณมันเคยจับอยู่ที่ไหน
จับที่ไหน
จับของตัวเองนี่แหละ
ว้า กลัวมันไม่ลูกสิ้น พอใจแล้ว เราเมเท ให้พลกาย คือชมรูปแดนกระจาย บ่ต้องเอาให้ออกมา ความสุขมี หากต้องการ บ่ต้องย่านผัวเสียดาย อย่าสิมัวเกรงใจเอง น้องไม่มาให้เฝ้า ห่วง One, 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 two, three, four, five, six, seven, eight, five, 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 five.
เอียงสับ
ฮะ
เอียงสับ
เอาก็สิยู่เจ้าขึ้นเมมนี่แล้ว
มึงอย่ามาอยู่ใกล้วัดปานนี้มึงอย่ามาให้ร้อยกูเป็นพระเด้อ
เป็นอย่างพระ
กูที่สวดอภิธรรมส่งสัญญาณมึงกันแล้ว
<laughs> ถึงขนาดนั้นเชียวหรือ
เออ
เจ้าแบบนี้เจ้าเถียวแบบไหนเบ้าแบบเนี่ย
เอาแบบนี้ก็ได้มึงล้อเล่นกับกูแล้วหมอ
อันแน่แน่ทำท่ากองจองกองจองคือทะดอก นี่คือนักชกหญิงฝีมือเอกหนึ่งเดียวในประเทศไทย เขาคือใหม่พัชรีมาจากอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น นี่คือลูกศิษย์จากค่ายสอสมิงลูกลิงกัง ได้บ่อุ้ยหัวหน้าหัวหน้า คือเด้เจ้าลองเฮ็ดทาเบิ่งหันเบิ่ง
บ่เอา
บอสเดี๋ยวเฮ็ดเบิ่งอาจารย์อ่าขอขอกองทำจะได้ตั้งไงเดี๋ยวเฮ็ดทาเบิ่งหัน เออ อันนี้แหละลูกลูกออกมาหาพี่หาน้องพี่น้องบุรีรัมย์
บาดเบ้อ กูกูเสียวมึงบ่
เอาคอยกำลังสิพากให้แม่พี่น้อง
กูมูเล่นมึงติ
เอาพี่น้องหัวดีๆเนี่ย แล้วลองเฮ็ดเบิ่งบ่เสียเอาอาจารย์เอาเอามาอีกเอามาอีก เอาพี่น้องมาหาพี่หาน้องพี่น้องบุรีรัมย์หลังจากว่างๆขึ้นจากผมเอาพาเอาจินตลาก่อนสิตีลังกาลูกหลานทุจ้า แม่นยัง มาได้
โอ้
ฮะ
กูสิขายสวยขายหยังบ่ได้เลย มีหัวหน้าวงไหนเขาไม่เฮ็ดจังสิ มันว่ามีดอกมีวงกูผู้เดียวนี่ล่ะ
เอาก็มีเจ้าผู้เดียวเจ้าเบิดประเทศไม่เจ้าเป็นบ้าผู้เดียวแม่
บอกมาแล้วข่อยก็บ่เคยย่านหยังได้ตรง
เอาเจ้าสิเว้าเก่งคือหลาย
ข่อยบ่เคยย่านเจ้าก็บ่ย่าน
โอ้
ผู้ชายข่อยก็บ่ย่านผู้หญิงข่อยก็บ่ย่าน
ย ผีกับบ่ยาน
ผีก็บ่ย่าน
งูเนี่ยยานบ่
งูก็บ่ย่าน
บ่ยานหยังจักอย่าง
บ่ย่านหยังเลย
เอาบ่มีแนวยานจักอย่างยี่หลีนี่
ย่านแนวเดียว
ยานหยัง
ย่านเด้ ย่านเด้ว่าเอี้ยกินนี่เท่า เจ้า
เอากันได้เห็นคนนี่คือลาบันประเสริฐตี
เฮ้ยมาลามันเปิดเสือเด้เอาเบียร์แม่แม่กินอีกยังหลานแน่หรอก
เอออโลคยาปรมาลาโพย
เออ
การได้เห็นโคยคือลาบันประเสริฐ
เอออัปปนามาปรโมลาโพย
เออ
สาวบางโพนี่มันโง่จริงๆ
โอ้ยเนาะอ่านี่เนาะมันจังเย็น
เออเอาอันไหนก็ได้ละ
เออ
เออ กินรถมันซื้อไหม
เอาไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ แม่ยัง อย่าผิดกันอย่าผิดกัน
อย่า นาหันอย่าตีกันเนอะ
อย่าตีกันเด้อเห็นมีแต่ผู้เฒ่า
โอ้พุ่นเหลียวไม่เห็นผู้ใดเหลียวไม่เห็น พี่น้องผู้นางอยู่ โอ้เหลียวเห็นอยู่ขึ้นไปอยู่อยู่เบื้องบุญ เอาเอาเราเงินมาหาเงินเด้อ เอาบ่เงินพะนะ เออเออเออโอ้
โอ้
พี่น้องเราเหลียวไม่เห็น
แล้วบ่เห็น
เออคนหลายมือนี่คนหลายยอมรับคนเต็มวิก ทำใจทำใจ
เอาสังกะสีกะสีได้ขยับอยู่บ่จักครับ
อ่ะขยะขยี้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 
เออ
เป็นยังไงกับมันนี่คันมาเล่นทางนี่ของกูนี่เสียบเท่ารถจักเป็นจังได
เออธรรมดาละ
ไม่ยัง
เอาเบิ่งบ่ดีแน่นี่มันได้ปลาหีแล่นออกบ้านพุ่นเนาะ
อย่าตีกันเด้ออย่าตีกันเด้อมีแต่ผู้เฒ่า
เออเออเอาบ่แม่นผู้เฒ่า
แยกบ่ออกเรียกผู้เฒ่าตีกันเลย
ผู้สาวเหลียหน่อย แน่แน่แน่ เอายกดูไว้มื้อนี้เป็นยกฤดูเนาะผัวบ่มานำเนาะ
บ่มีผัวโสดไหม
ฮะ
โสด
โสด
โสดก็ดีสี่ไผก็ได้
วางสันติ
ยับเข้ามาใกล้ๆพี่รู้น้อง
วางไหน
เออรอจ้ะล่ะ
ใครแน่อยู่
รอพ่อพี่น้อง ใช่ออกไปยังหนายังไงนะหมุนหมุนหมุนจังหวะดูหมุน
ฮะ เอาหมุนพร้อมติ
เออ
เป็นไหน
เออรอรอมันนี่สงสัยว่าผิดกันกับผู้จัดการสมวงเลย สมวงกันเลยดูดีว่ะ
เออ
เออรอรอ
เป็นไหน
เว้าความในใจยังหวะแน่ยังหน่อยก็ซึมเบียร์แล้วล่ะ
เออเออเบามาโลด
เขาก็ล่ำน้ำกันมาหลายปี
โดนเติบแล้วเนาะ
เมื่อนี้ผัวกับพ่อมี
ผัวบ่มา
เออผัวบ่มา
แสดงว่าเจ้าโสด
เสิร์ช
เฮ็ดจังได
เขาไปสี่กันวะ
เฮ้ย เอาบ่ไปทั่ว
รีสอร์ทอยู่นี่ไกลๆ
ใกล้อยู่ลำน้ำกันมันจีกันบ่ได้
เป็นหยัง
เอาผิดกันมาหมาติสิลำ
ก็แล้วแต่หมาเลยมันสิรับแล้ว ความมีแหงไม่เคยปานีใครเนาะ
เออ
กะดีได้ล่ะแม่เป็นเจ้าของวงบักลาก็เป็นหัวหน้า กู
โอ้เงินบ่รั่วไหลติ
กูก็สิไล่ทุกทิ้งน้อยออก
ก็เลยสิบ่รั่วไหลเลยเงิน
เออแต่ว่านอนน้ำแม่นี่อย่าใส่ค่อยนะน่ะ
เป็นหยังแม่
ใส่นิ้วเอง
อัน นิ้วข่อยบ่ถนัดปานใด
เป็นหยัง
เอาแขนศอกข่อยก็ได้
อ้าย
เป็นแบบใดอาการ
เรียกแลนลงตรงลงทาหาสีหัวสีข้วยไป
สิเลียนลงไปตายตีสิว่าสิควย
มื่อนี้ มื่อนี้มาหาพี่หาน้องมีผลงานเพลงพิเศษ
เอามีพิเศษตี
เออ
พิเศษแบบใด
ว้าเป็นผลงานเพลงพิเศษเลยเนาะ
เออ
ผลงานเพลง
เพลงหยัง
เพื่อชีวิต
โอปาโถเพียชีวิตแบบไหนอีกเอา
เพื่อชีวิตอะเนาะ
ฮะ
เพื่อชีวิตซุ้มหนาหาน
เพียชีวิตคนหนาหัน
ฮ่า ฮ่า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  ผู้ใดเบายังวะ ไหนผู้ใดเบายัง
จัดการอยู่ดอก
วันไหน ว่างว่าง แวะมาบ้านหน่อยเป็นไร ให้เห็นใจคนละก้อยผู้หาลำบาก บอกขอลายเดือนหนึ่งมาเพียงครั้งพ่อไม่หวังได้หรือไป ถึงนมน้องบ่ใหญ่ แต่ใบหนีน้องใหญ่ ลากีตา
โฆษณาพูดเอาไว้
แนงน้องเป็นเมีย แม่นดังกันเด้ เนอ เด้อชายเออ ไป ฮะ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  เห็นใจฉันบางวางไหมสักวันขอเวลาให้ฉัน